สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะจะเอาตัวเจ้าอาการของ iMac 27 Slim นะครับเป็นกันเยอะนะครับ หลายคนนะครับก็คืออาการคือคอจอมัน ตั้งไม่ได้นะครับ ปล่อยแล้วมันก็จะลงอย่างนี้นะครับ อาการมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจะมาเล่าให้ฟัง ก็คือรุ่นนี้มันจะมี ขาจอแบบนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย เหล็กที่ดามมันนะครับ มันหักนะครับ เหล็กมันหัก เดี๋ยวผมจะ insert เข้าไปให้นะครับ ฉันก็ทำให้สปริงที่เอาไว้ดันเนี่ยมัน ใช้งานไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นฟรีไป มันก็จะรับน้ำหนักของจอไม่ได้นะครับ วิธีแก้นะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากเปลี่ยนนะครับ ก็หากระดาษนะครับ กระดาษแข็งทำเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เพื่อจะกันด้านหลังไว้ให้มันตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเอาหนังสือรองไว้ก็ได้นะครับนะประหยัด เพราะว่ายังไงก็เปลี่ยนก็ต้องรื้อเยอะนะครับ ถ้ารื้อแล้วเนี่ยก็แนะนำอัปเกรดไปเลยก็ได้จบๆนะครับผม ในที่นี้เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัวขาจอฮะ แล้วก็รีวิวให้ดูไป แล้วก็เดี๋ยวมาปิดคลิปให้นะครับผม ไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนจอกันเลย เปลี่ยนขาจอกันเลยครับผม ก็เบื้องต้นเริ่มจากแกะ จอออกก่อนนะครับ ก็ถ้าใครจะทำเองเนาะ ก็เอา อะไรบางๆเนี่ยครับ พลาสติกบางๆนะกรีดกาวนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นกาว2หน้านะครับ เป็นของแท้จาก Apple เนี่ยมันจะเป็นโฟมอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ค่อยๆแกะแบบนี้ ถ้าจอมีรอยบิ่นรอยร้าวอะไรก็ระมัดระวังให้ดีนะครับผม โอเค เมื่อแกะออกมาแล้วจะเจอกับสายแพรนะครับ สายแพรจอ ก็ค่อยๆดึงออกตรงๆนะครับ ด้านบน แล้วก็ค่อยๆหงายออกมานะครับ จากนั้นก็ดึงกาวด้านล่างออก ขั้นตอนนี้ต้อง ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า จอแพงนะครับ ที่ผมต้องใช้ไพ่นี่ก็คือว่ามันบางดีนะครับ แล้วก็เหนียวด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนในการแทรกเข้าไป โอเค หลังจากที่ได้เปิดจอออกมาแล้วก็ เริ่มจาก เหล็กก้านด้านล่างนี้ก่อนนะครับ มันจะมีเหล็กตรงนี้ เอาเหล็กด้านนี้ออกนะครับ เป็นไขควงหัวแฉกนะครับ 4 แฉก แล้วก็ต่อด้วย ลำโพงด้านซ้าย power supply hard disk แล้วก็พัดลม แล้วก็ ลำโพงด้านขวา แล้วก็จบด้วยเมนบอร์ด ต้องรื้อทั้งหมดนะครับผม โอเค ดูไปเร็วๆแล้วครับผม ก้านเหล็กนี้นะครับสไลด์ออกตรงๆเพราะว่าถ้าไม่เอาก้านเหล็กนี้ออกนะครับ power supply จะออกไม่ได้ลำโพงออกไม่ได้นะครับผม ถัดไปก็ลำโพงด้านซ้าย ไขควงหัวทอร์กเบอร์ 10ครับผม เอาออกแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องดึงออกนะครับเพราะว่าสายลำโพงอ้อมมานี่นะครับ ก็ดึงสาย power ออก จากนั้นก็ต่อด้วย power supply ตรง power supply นี้ต้องระวังนะครับอย่าไปโดนลายวงจรตรงนี้นะครับเพราะอาจจะมีไฟ แรงสูงอยู่นะครับผม เตือนเป็นประจำนะครับ <laughs> พลาดพลั้งไปนี่เมื่อยนะครับ โอเค ถอดขั้ว power supply ออกจากบอร์ดครับ เรียบร้อย power supply จากนั้นก็ ฮาร์ดดิสก์ครับผม ฝั่งซ้ายออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาถอดฝั่งขวา ต่อด้วยพัดลมครับผม แล้วก็ใครที่ใช้ไปนานๆนะครับ2 ปี 3 ปีนะครับควรแหละถ้ารู้สึกว่านะครับด้านหลังช่องระบายอากาศเนี้ยมันมีฝุ่นเยอะนะครับ แนะนำว่าควรแกะเครื่องมาทำความสะอาดบ้างนะครับเพราะว่าฝุ่นอาจจะตันไปแล้วก็ได้นะครับ เนี่ยครับเพราะว่ามีช่องระบายอากาศอยู่ช่องเดียวนะครับผม นี่พัดลม ต่อด้วยลำโพงด้านขวา ฝั่งนี้ต้องยกออกเลยนะครับ ยกขึ้นด้านบนตรงๆนะครับผม ขั้วลำโพงอยู่ตรงนี้ติดกับบอร์ดนะครับอันนี้ iMac 27 Slim นะครับผมจอบางทุกรุ่นนะครับ นี่ดูลำโพง ใหญ่ปึ๊ก เสียงสุด บรรยายครับอันนี้ เป็น การ์ด Wi-Fi นะครับหลายครั้งที่การ์ด Wi-Fi เสียแล้วทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับบูตไม่เข้า ก็ลองเช็คดูก่อนนะครับ มา ก็ถอดสายทุกสายที่ติดกับเมนบอร์ดออกให้หมดนะครับแล้วก็ไล่ถอดน็อตเลย 1 2 3 4 นี่นะครับ เอาออกให้หมด จากนั้นก็แกะน็อต แล้วก็จะมี ในช่องนี้มีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ส่องเข้าไปนะครับแล้วก็เล็งให้ตรง น็อตตรงนี้มันจะไม่หลุดนะครับเพราะมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ จากนั้นก็จะมีน็อตล็อกซิงค์นะครับอยู่ข้างบนนี้2ตัว เวลาใส่กลับต้องใส่ให้ตรงนะครับอย่าเอียงอย่าเบี้ยวเกลียวมันจะเสียนะครับ อย่างนี้ผมเปิดคอร์สสอนเลยดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> โอเคน็อตตรงนี้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ผมไม่มีหัว torque ต้องใช้คีม ตรงนี้จะมีน็อตอยู่1ตัวนะครับนะฮะ มันเป็นตัว รอง power supply อยู่แล้วก็ล็อกตัวซิงค์อยู่ด้วยนะครับผม ใช้ไขควง torque เบอร์ 20 นะครับ ไขออกมาตรงๆ ทีนี้ก็ค่อยๆยกบอร์ดออกครับ โอเค อันนี้คือเมนบอร์ดของ iMac 27 นิ้ว ปี 12 ถึง 17 19 เนี่ยแหละครับ ก็จะมีเจ้า นี้เป็นการ์ดจอนะครับผม แล้วก็ CPU จะอยู่ใต้ซิงค์นี้นะครับ ก็สามารถซื้อ CPU มาอัพข้างนอกได้นะครับ เห็นทำกันหลายคนนะครับ แล้วก็ อันนี้ปี 12 ยังมีสล็อต PCI M2 มาให้นะครับผม เพื่อจะทำ Fusion Drive นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมทำ Fusion Drive ไปเลยดีกว่าไหม เท่ๆเลย แล้วก็ส่วนที่มันเสียหาย คือตัวนี้ครับผม กล้องซูมเข้ามาใกล้ๆครับ อันนี้ตัวที่มันเสียหายนะครับผม นี่คือขามันหักเนี่ยครับ มันเหลือสปริงอยู่ข้างเดียวมันเลยรับน้ำหนักไม่ได้นะครับมันก็เลยเนี่ย ถ้าไม่มีจออยู่มันก็จะ ทำได้ใช่ไหมครับถ้ามีจอแล้วน้ำหนักมันจะเยอะ สปริงตัวเดียวมันเอาไม่อยู่นะครับสปริงตัวนี้มันหัก แล้วเดี๋ยวเราก็ถอดตัวนี้เปลี่ยนเอาตัวใหม่ใส่กลับเข้าไปครับผม ก็สำหรับของใครที่ขาคอจอมัน รับน้ำหนักไม่ได้นะครับก็คือสปริงมันหักแบบนี้นะครับก็คือต้องเปลี่ยนคอจอแบบนี้เลยนะครับผม ตัวเหล็ก คอจอแบบนี้นะครับก็ถ้าใครสามารถทำเองได้นะฮะก็ซื้อไปเปลี่ยนเลยแบบนี้นะครับหรือจะ ยกมาส่งช่างก็ได้นะครับผมก็มีบริการอยู่2สาขาครับ สาขาแรก iOverServe นะครับอยู่รัชดาหลังฟอร์จูนอีกสาขาหนึ่งนะครับ สยามแมงทอสอยู่ The Walk ราชพฤกษ์นะครับก็ติดตามหรือคอมเมนต์ด้านใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับก็เวลาทำเนี่ยมันก็ต้องรื้อแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่สามารถ ทำที่ไซต์งานหน้างานของลูกค้าได้นะก็ต้องยกมาที่หน้าร้านนะครับผมวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับอาการคอจอ งอหักนะครับผมรับน้ำหนักไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน ขาจอแบบนี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้า หลังจากที่เปลี่ยนคอจอไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปพบว่ามีวิธีแก้ปัญหาหลักร้อยนะครับอยู่ใน Shopee ครับผม เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับกันขาจอกันคอจอนะครับผมไม่ต้องถอด แก้ใดๆเลยนะครับก็ไปเช็คหาดูได้นะครับ ราคามัน390 บาทนะครับ search คำว่าที่ค้ำจอ iMac นะครับผม <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากเรื่องดีๆไว้ครับผมสวัสดีครับ